พี่ชอนเดินหน้า
นานจะมีช่องสามมาเนี่ย
ฌอนเดินหน้าฌอนเดินหน้า
พี่ชอนเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าอีกเดินหน้าอีกก้าวหนึ่ง
ได้ค่ะ
เป็นบุญของผมมาก ผมช่วยไหมครับไม่ได้
เดินหน้านิดนึงลูก
เดินหน้าเดินหน้าพี่ชอนห้ามถอยหลังแล้วนะ
ไม่ครับ
อ่ะห้ามถอยหลังไปอีก
เดี๋ยวตกเฟรม
เอาค่ะ
คอผมมีไหมฮะ
<laughs> เอาชอนในมุมที่เราอยากจะพูดเลยค่ะ เรื่องประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น
ในมุมของชอนบ้าง
ผมก็ไม่ต้องพูดอะไรครับผมก็ทางผู้จัดการผมหรือทางผู้ใหญ่ก็ชี้แจงไปหมดแล้ว
อืม
ปัญหาทั้งหมดคือไม่มีอะไรครับมันก็เป็นแค่การคุยงานติดต่องานที่คุยกันไม่ตรงกันตั้งแต่แรก
อืม
พอตอนท้ายในฐานะผู้ว่าจ้างก็เลยต้องถามว่าผู้ว่าจ้างอยากจะทำงานแบบไหนทำงาน
อ่า
อ่า
คู่ก็ว่าไปตามงานคู่
อ่า
ค่ะ
ทำงานเดี่ยวก็ต้องถามลูกค้า
อ่า
ทางบัตรเครดิตนั้นว่าจะเลือกคนไหนเ
อืม
อืม
พราะส่วนตัวเราการรับงานอีเวนต์ผมไม่เคยมีปัญหาการทำงานอีเวนต์ที่ไหน
อืม
อืม
นะครับแล้วก็เราเข้าใจว่า process ในการบอกต่อเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดไปทำให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแต่ว่า
อืม
ตัวเราเองก็ได้คุยกับทางลูกค้าแล้วนะครับว่าปัญหามันคืออะไรเข้าใจตรงกันไหมพอลูกค้า
อืม
ผู้ถือบัตรคนเจ้านั้นเข้าใจเราก็เลยโอเคเรารู้สึกว่า
อืม
ปัญหาไม่อยากให้คน พอเรื่องมันเล่าปากต่อปากมีอารมณ์เข้ามามันเลยบานปลายนะครับ
อืม
ส่วนผมก็มีหน้าที่คือชี้แจงในส่วนที่การทำงานมีปัญหาครับ
อืม
คือเราไม่ได้แบบว่าออกปากว่าไม่ร่วมงานกับ
ไม่อยากร่วมงานกับ
ไม่อยากทำงานด้วย
ทำงานเราต้องมานะครับไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว
อืม
นะฮะเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปว่าเราอย่ายังตีย้อนกลับไปว่าถ้าจะจ้างงานคู่ก็ต้องคุยกันใหม่นะครับคุยกันใหม่หมายถึงว่าคุยในเรื่องของนักแสดงทุกคนต้องทราบอยู่แล้วแหละมันจะมีเงื่อนไข
อืม ค่ะ
condition หรือ rate อะไรที่มันไม่เหมือนกัน
ส่วนตัวเรารู้ไหมตอนนั้นว่าเราต้องคู่กับเอสเธอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มารู้เองครับมารู้เองคือตอนแรกก็รับงานปกติเหมือนที่ทางผู้จัดการเป็นคนแจ้ง
อืม
อืม
แล้วหลังจากนั้น3วันเรามารู้จักการโพสต์ IG ของคนอื่น
อ่า
อ่า
อืม
แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีปัญหาเรื่องบุคคลครับ
อืม
เรามีปัญหาคือเรื่องของการคุยงานที่มันไม่เป็นผู้ใหญ่
อืม
เรารู้สึกว่าเฮ้ยบอกตรงๆก็ได้ยังไงก็ได้คือผมเป็นนักแสดงอะทำอะไรก็ได้
อืม อืม
เพียงแค่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าแค่นั้นเอง
อืม
อืม
จริงๆเรารู้สึกโกรธไหมคะที่เขาออกมาแฉเราขนาดนี้
อ่า
ไม่ครับไม่โกรธครับที่บ้านผมไม่มีใครโกรธเลย
อืม
งั้นขอถามเรื่องช่วงเวลาได้ไหม
ว่าเราบอกว่าไม่สามารถร่วมงานกับเอสเธอร์ได้มันกลายเป็นว่า เราอะ
ขอโทษนะ
ไม่โอเค
โอเค
ก็อย่างที่บอกครับความจริงก็คือความจริงแหละนะครับคือผมไม่ได้ มาแบบตีโพยตีพายอ่ะ
อืม
โชคดีที่มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เข้ามาช่วยก็ขอบคุณพี่เอกกี้ด้วย
อืมกับ
ครับคือถ้าไม่ใช่ท่านก็คงแย่
งั้นในเรื่องของ
ครับ
ไม่ได้เคลียร์ครับไม่มีใครติดต่อมาก็เลยไม่ได้ติดต่อไปเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกคนได้บอกเหตุผลที่ตัวเองเข้าใจกันไปหมดแล้ว
วินัย
อืม
นะครับต่อไปก็คือก็ถ้าจะทำงานกันใหม่ก็ดีลงาน
อืมเรื่องเวลา
คืออย่างในเรื่องของวินัยในการทำงานที่เขาออกมาโพสต์ว่าเรามาสายคือจริงๆเขานัดชอนไว้กี่โมง
เขานัดผมประมาณบ่าย 2นะครับ
อ่า
อืม
แล้วผมก็มาบ่าย 2งานเริ่มบ่าย
อืม
3นะครับ 2:15ผมยังขออนุญาตเขาไปปัสสาวะอยู่เลย
เออ ค่ะ
พี่เอกกี้มา 2:15ผมก็ยังยืนคุยกับแกอยู่เลย
อืม อืม
เอาจริงๆนะครับในฐานะนักแสดงผมว่า การมาเรื่องวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากและยิ่งแค่ทำงานชั่วโมงนึงถ้าคุณมาเลทก็มันก็แย่แล้วอะ
อืม
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่น่าผิดพลาดแล้วเราตัวเรารู้ ว่าเรามากี่โม ถ้าสมมติสายจริงผมคงเดินเข้าไปคุยกับเจ้าของงานตั้งแต่แรกแล้วพวกพี่นักข่าวอะไรก็อยู่อะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าตัวผมรู้ว่าอะไรแล้วก็ตัวผู้ใหญ่เขาก็เห็นก็เลยไม่ได้โกรธเคือง
อืม อืม ค่ะเรางงไหมว่าทำไมเขาถึงเอาจุดนี้ออกมาพูดเรื่องเนี้ย
อืม
ไม่งงอะครับคนเราก็มีเหตุผลหลายแบบคนเราก็มีหลายประเภท
อืม
อืม
เขาก็อาจจะเป็นอีกคนประเภทหนึ่งที่คนละแบบกัน
อืม ค่ะถือว่าร่วมงานกับแกนในนี้ได้อีกไหมคะต่อไป
จ้างมาคุยให้ตรงครับ
เออ
แล้วผมจะไป
อืม
อย่างพอมันมีเกิดกระแสดราม่า
เออ
มันมีการเลือกทีม
มีผลไม้มีอะไรอย่างเงี้ย
มีการแบ่งทีมกัน
ผมไม่เคยชอบนะไม่ชอบอยู่แล้วแหละไม่มีความเห็นด้วยที่แบบการแบ่งทีมอะไรเงี้ย
อืม
อืม
สุดท้ายแล้วเราเป็นพี่น้องในวงการเดียวกันนะครับ
อืม
ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องเจอไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่
อืม อืม
ผมก็ยังอยากมองหน้ากันแล้วพูดคุยได้เป็นปกติอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับว่าแบบการไปแจกผลไม้อะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่เทศกาลฮะ
เออ
มันไม่ใช่เรื่องที่น่ารัก
เออ
ไม่ว่าคุณจะมีความเห็นคือการแสดงความคิดเห็นครับแสดงได้แต่อย่าไปทำร้ายกัน
อืมจริง
เหมือนทางฝั่งนู้นเขาก็เสียความรู้สึกตรงที่ทาง organize บอกว่าเราไม่สามารถร่วมงานกับทางฝั่งนู้นได้
ๆไม่ร่วม
เราจะไป
อืม
บอก
คุยหรือจะไปเคลียร์ให้เขาแบบโอเคไหมหรือว่าเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยววันหนึงเขาคงเข้าใจครับเพราะว่าผมก็บอกไปแล้วว่าไม่มีปัญหา
อืม
ได้มีการคุยกันนอกรอบกับน้องไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีใครติดต่อมาก็ทราบจากเท่าที่พวกพี่บอกผมนั่นแหละ
อืม
อืม
รู้จากการลงรูปรู้จากอะไรก็รู้สึกว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองเราก็จะยึดทางเหตุผลของเราผิดไปว่าตามผิดถูกว่าตามถูก
อืม อืม
กลัวเรื่องมัน
อืม
เราไม่อยากจะอธิบายบ้างเหรอคะเพราะว่าเขาก็เข้าใจไปอีกแบบนึงนะ
จะบาน
มันยิ่งพูดมันยิ่งเรื่องไม่จบครับ
อืม
ผมเป็นห่วงคนในครอบครัว
อืม
ผมรู้สึกแคร์คนรอบข้างมากกว่าแล้วงานผมยังมีอีกหลายงานที่ต้องทำผมจะมาทะเลาะกันแค่อีเวนต์อันเดียวมันไม่ใช่
อืม
อืม
ถ้าตัวเราผิดเราก็ออกมาชี้แจงได้ว่าผิดอะไรประการใดขอโทษแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรื่องที่เราพูดมันคือ
อืม
process การทำงานหมดแล้วมันก็จบแล้ว
อืมตอนนี้มันเหมือนกลายเป็นแบบหักไปเลยระหว่างเรากับเอสเธอร์อะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็เลือกแบ่งพรรคแบ่งพวกอะไรกันไปแล้ว
อืม แล้วความรู้สึกของชอน
ผมไม่ได้แบ่งทีมนะครับ
อืม
อืม
ก็จ้างมาอย่างบอกละครจ้างมาก็ไป
ค่ะ
แต่ว่าอีเวนต์จ้างมาถูกต้องตาม process คุยแจ้งแค่บอกให้ทราบล่วงหน้าว่าคุณต้องการอะไร
อืม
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 ผมว่าในฐานะนักแสดงในอาชีพเราวงการนี้มันแคบครับแค่บอกตรงๆแล้วเราก็ยินดีที่จะทำให้บางทีเราทำให้มากกว่าที่ขอด้วยซ้ำ
อืม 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 ณ
อืม
แล้วในเรื่องของความรู้สึกล่ะคะระหว่างเรากับเอสเธอร์อะมัน
จุดนี้มุม อืม
มัน
ยังเหมือนว่าแตกหักไหมหรือว่ามันยังไงอะไรเงี้ย
ณตอนนี้
ผมก็เรื่อยๆนะ
อา
มีจุกๆบ้าง
อา
แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาแค่เข้าใจผิด
อา
เดี๋ยววันหนึ่งเขาก็จะเข้าใจถูกมันแค่คนมองต่างมุมเขาก็มองอีกมุมนึงเราก็มองในมุมเขาก็เข้าใจแหละว่า
อืม เออ
อืม
เขารับสารมาแบบนั้นโดยที่ไม่ได้ฟัง
อา
ทั้งหมดก็อาจจะเข้าใจได้แบบนั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันหนึ่งก็ทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไป
อืม อืม
อืม
กลัวเรื่องมันบานปลายไหมเพราะต่างคนต่างพูดอะไรอย่างเงี้ย
ยินดีร่วมงานครับนะฮะ
เออ
กลัวเรื่องมันจะบานปลายไหมเพราะต่างคนต่างพูดกันอย่างเงี้ย
ไม่เลยครับผมพูดวันนี้จบวันนี้ครับ
อ
อืม
พรุ่งนี้ผมไม่พูดแล้ว
า อา
เพราะว่าจริงๆผมไปทำงานไปมันหายไปเป็นเดือนแล้ว
ตัวเรา
อ
ครับพี่
ค่ะ
า
คือเรื่องจะไม่จบถ้าคนยังคิดจะพูด
อา
ถ้าเรื่องมันจะจบคือคนคิดจะเงียบ
อา
เออ ตัวเราเองสามารถร่วมงานกับเอสเธอร์ได้เหมือนเดิมไหมคะ
ได้ครับได้ครับทางผู้ใหญ่ ก็บอกผมมาแล้วเรียกผมไปคุยแล้วคือพี่ป้อนนิพนธ์ผิวเนนอะไรเงี้ยก็
อืม
อืม
เข้าไปเรียกไปคุยว่าเรื่องละครแฟนผมเป็นยังไงอยากให้ร่วมงานกับใครบ้าง
อืม อืมอย่างนึง
เร็วๆนี้มีแผนที่จะมีละครร่วมกันอีก
อ่า
ผู้ใหญ่เขาวางกันอยู่ครับ
อืม
ผมก็ตอบ น้องเขาอาจจะยังไม่ทราบเพราะตัวพี่ป้อนนิพนธ์ยังไม่ได้ติดต่อ confirm
เออ
อืม
เคาะเรื่องแต่ว่าแค่ได้บอกผมว่าชอนพี่ก็ยังอยากให้ร่วมงานกับน้องอยู่
ขอเรื่องละคร เออ
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นเคมีที่ดีแล้วก็หาเรื่องที่เหมาะสมเดี๋ยว final เมื่อไหร่ผู้ใหญ่เขาจะเป็นคนโทรบอก
อืม
ค่ะ
แต่
อืม
ตัว
พอดีเราอยู่ในห้อง
มีเรื่องแบบนี้มันดูเหมือนอาจจะไม่ได้คู่กันแล้วไหมคะพอมีเหตุการณ์อันนี้
ผมไม่มีปัญหาครับ
อืม
ขอเพียงแค่จ้าง
อืม
มาให้ตรงนะครับ
อ่า
ผมยังต้องทำงานหาเงินนะครับ
อืม
อ่า
จะมาใช้ทัศนคติแบบโอ้ยไม่รับงานคนนู้นไม่ตายครับบ้านผมลำบาก
ค่ะ
อ่า
อืมถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานจริงๆเราสนิทใจกับการทำงานกับเขาไหมคะ
สนิทใจครับเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่ปัญหาผมกับน้อง
อืม
อืม
มันเป็นปัญหาบุคคลคนกลาง
อ่า อืม
ที่คุยงานไม่เคลียร์เท่านั้นเอง
มองว่าคุณการเป็นการคุณการคือลักไก่ที่จะให้เรามาทำงานร่วมกันอย่างนั้นหรือเปล่าชอน
อืม
ผมไม่พูดอย่างนั้นดีกว่าครับเพราะว่ามุมพี่เขาก็มีเหตุผลเขาเพียงแต่ว่ามุมของผมที่รับทราบสารมันแค่นี้
อืม อืม อืม
ครับ
อืม
แล้วอย่างที่เคนเขาโพสอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะมองว่าเอ๊ะทางฝั่งนู้นเขาสนับสนุนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวก็เขาตอบแล้วนี่ว่าไม่ได้โพสต์หมายถึงใครเป็นคำสอนที่ดีผมก็โอเคเป็นคำสอนที่ดีนะครับผมว่าไม่หรอกผู้ชายอ่ะ
เออ เออ
มันเขาไม่ทำมันเขาคงไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นมีอะไรก็คงมาคุยกับผมเขามากกว่า
จริงๆแล้วเราร่วมงานกับเคนได้ไหม
ได้ดิครับผมอยากร่วมงานช่อง 3แล้ว
อืมอ่า
อ่ะ
ไม่ได้คุยครับ ไม่เคยร่วมงานเคยเจอแค่ครั้งสองครั้งตามงานต่างๆก็พูดก็ทักทายน้องว่าสวัสดีในฐานะน้องอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ไปโกรธเคืองไม่ได้อะไรก็เข้าใจแหละว่ามุมของเขาแล้วเขาก็ออกมาพูดว่าเขาก็ไม่ได้หมายถึงเราเราก็ไม่จำเป็นต้องไปคิดอะไรมาก
อืม
อืม อยาก
ผมไม่เคยทะเลาะกับใครครับ
เออ
แล้วผมก็ไม่ชอบทะเลาะกับใครเพราะว่าสุดท้ายวงการมันแคบอ่ะ
อืม
ปีหน้าก็อาจจะเจอกันก็ได้ทำงานด้วยกันดีๆดีกว่า
อยากบอกอะไรเราทีมแฟนคลับที่เขาเลือกทีมกันบ้างฮะ
เขาเออ เขาอยู่ทีมชอนกันอย่างเงี้ย
ไอ้อยู่ทีมชอนทีมอะไรเงี้ย
ผมบอกตรงๆเลยครับว่า
อ่า
ทุกครั้งของการที่มีปัญหาหรือเกิดสงครามมันไม่มีผลดีต่อสองฝ่ายเลย
ดันช้อนขึ้นมาดิ
อืม
นะครับเพราะว่าทุกคนมันก็จะมีทั้งแบบบาดแผลหรือเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็อยากจะบอกว่าคุณชอบใครก็สนับสนุนเขา
อ่า อ่า
คุณไม่ชอบใครอย่าไปทำร้ายเขา
อืม
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่คุณชอบกับคนที่ไม่ชอบเขาอาจวันนึงอาจจะมาร่วมเฟรมกันแล้วเป็นเพื่อนสนิทกันในชีวิตก็ได้
อ่า
นะครับฉะนั้นสนับสนุนคนที่เรารักแล้วก็ช่วยเหลือกันดีกว่าไปทำร้ายคนอื่นนะครับผมก็บอกเหมือนกันว่าเอ้ยอย่าคอมเมนต์กันอย่าอะไร
อ่า อ่า อ่า
มันเราอยู่ในจุดที่ เราอย่างเงี้ยดีแล้วอยู่เฉยๆดีที่สุด
อ่า โอเค
โอเคค่ะ
ดีงามค่ะชอน
จะฝากงานโบสถ์ไม่ได้เลยพี่
อะไรนะ
สร้างโบสถ์อ่ะ
บวชอะไรอ่ะ
โบสถ์
บวชเหรอ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวอะไรนะ
ไม่จะสร้างโบสถ์จะสร้างโบสถ์
อาจจะสร้างโบสถ์อ๋อเออ
อ่ะ สร้างโบสถ์ที่ไหน
งานบุญนะอยากเล่าอ่ะ
อ๋ออยาก
อยากทำบุญป่ะ
อ่ะเอาให้ชอนหน่อยเอามา
อ่ะให้ทำบุญสะเดาะเคราะห์
อ่ะทำบุญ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 
ให้ทำบุญสะเดาะเคราะห์
อ่ะสะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์
ทุกคนมาทำบุญสะเดาะเคราะห์กับชอน
ชอนเดินหน้าพี่ซอนพี่ซอนเดินหน้า
เนี่ยไม่ต้องสะเดาะเคราะห์ไม่เอาไม่เอา
เดินหน้าเดินหน้า
อ่ะชวนทำบุญหน่อย
สะเดาะเคราะห์
อ่า
อย่าถอยหลังนะ
อาจจะ
ขอบคุณครับ
เอาจริงๆดิ
ก็คือทางครอบครัวจินดาโชติรวมถึงก้องธรณินนะครับกำลังจะสร้างอุโบสถที่บุรีรัมย์อำเภอนางรองวัดหัวสะพานครับ
เออ อืม อา
ตอนนี้ก็เรียรายเงินมาได้ประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็ขาดเยอะมากครับคือทางผมก็เปิดบัญชี
อืม
ก็ให้ทุกคนมาช่วยร่วมอนุโมทนาบุญครับซึ่งก็เรียรายจนไปถึงประมาณเดือน5เดือน6
อืม
อืม
ใน IG ผมเข้าไปได้นะครับ
อืม
@ฌอห์ณ จินดาโชตินะครับ
ค่ะ
ก็อยากให้เข้ามาร่วมบุญกันเยอะๆเพราะทางวัดขาดแคลนแล้วก็ส่วน
อืม
เดี๋ยวจะมีโครงการแคมเปญดีๆอย่างเงี้ยครับไปช่วยเหลือมูลนิธิต่างๆก็อยากให้ฝากช่วยสนับสนุนกันบ้าง
อืม อืม อย่างสร้างโบสถ์นี่เราขาดงบประมาณอีกเท่าไรยังไงครับฌอน
ทำไม
ตอนนี้ผมได้ประมาณ 200,000 กว่าครับงบประมาณ
อืม
มันต้องใช้
ขาดอยู่ 800,000 กว่า
แล้วมันต้องใช้ประมาณเท่าไรอะครับ
1
800,000
พี่เข้าใจผมใช่ไหม
ล้าน
เออมันต้องใช้ประมาณเท่าไร
ผมก็ถึงอยากให้พวกพี่ช่วยเป็นกระบอกเสียงบอกต่อนะครับ
เออ
อืม
ทำบุญก็ยังไงมันก็เป็นเรื่องที่ดีกว่าทำอย่างอื่น
อืม
อืม
ทำไมถึงเลือก
อันนี้เหตุผลในการ
ทำไมถึงเลือกที่
เหตุผลในการสร้างโบสถ์มัน
มีเหตุผลในการสร้างโบสถ์เพราะเคยเป็นพระมาก่อนครับ
ค่ะ อ่
เออ
แล้วเรารู้ว่าโบสถ์ก็เหมือนบ้านถ้าคนไม่มีบ้านเราจะนอนยังไงจะอยู่ยังไงทำพิธียัง
า อืม
อืม
ไงแล้วเราเข้าใจคนเป็นพระมาก่อนว่าไม่มีโบสถ์เขาอยู่ไม่ได้
อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกไปหาวัดที่เขาต้องการมากที่สุดแล้วก็เจอวัดนี้ครับก็เลยอยากเป็นกระบอกเสียงเป็นสะพานบุญให้กับคนกรุงเทพ
อืม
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 ไปเล่นแม่ยี่ก็ได้ครับ ไม่ต้องครับผมคิดว่าทุกเรื่องสอนให้เรามีประสบการณ์ชีวิตและรู้จักที่จะมีสติไปกับมัน
อา
โอเค
โอเค
เรื่องทำบุญระสับน้อยชะมึง
เดี๋ยวนะเริ่ม
พี่ช่อง 3 ได้ไหม
ที่เท่าไหร่
พี่จอนวัดอะไรนะ
วัดนางรอง
วัดหัวสะพานอำเภอนางรอง
วัดหัวสะพาน
ใช่
วัดหัวสะพานบุรีรัมย์
ทำไมต้องไปไกลขนาดนั้นน่ะ
ครับ
ทำไมต้องไปไกลขนาดนั้นนะชอน
พี่จอนหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
เราแพนจากฝั่งนี้ได้ไหมชอนแพนจากฝั่งเราได้ไหมเร็ววะ ชอนแพนจากฝั่งพี่แพนจากฝั่งพี่แล้วกันเนาะโอเค กล้องพี่นะคะชอนทางนี้นะคะกล้องนี้นะคะชอนทางนี้ครับอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งโอเค อะไรนะ